อ่านะครับก็ เขาก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมบูม channel นะครับผมคลิปนี้เป็นคลิปของ GTA San Andreas นะครับผม ก็ผมจะมา ทดสอบเรื่องหูฟังอันใหม่นะทุกคน นะครับ ก็อันนี้เป็นหูฟังอันใหม่นะทุกคน อันนี้เอ่ออันนี้อันนี้ทุกสุอาจจะได้ยินกว่า ได้ยินดีกว่าอันเก่าเยอะเลยนะครับผม ก็ส่วนหนึ่งเพราะว่าหูฟังอันเก่าเนี่ยมันไม่ได้ยินผมเลย เสียงไม่ใช่เสียงช็อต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 อะไรไปด้วย แต่ที่เสียงก็เสียงก็แบบ หัวซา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 แต่ว่าหูพูดดังขึ้นนะ เออนั่นแหละ ผมก็เลยไปเปลี่ยนไอ้ ไอ้ไปเปลี่ยนไอ้ ไอ้หูฟังใหม่หูฟัง gaming นะครับผม ซึ่งเดี๋ยวไอ้คลิปของรีวิวหูฟังเนี่ย หูฟังเนี่ยจะลงก่อนนะครับผม แน่นอนนะครับผม ตอนนี้เหลือรอตัวรับสัญญาณ Wi-Fi อันใหม่เนาะของน่าจะมาถึงพรุ่งนี้แหละ แต่ถามว่าผมคิดว่าอ่าอย่าง เอ่อโทรคุยในกลุ่มของเอ่อของกลุ่มของพี่คิดใช่ไหมที่เขาเขาจะเล่าสู่ เรื่องราววีรกรรมสงครามหกให้ฟังเรื่องของ บาปมีได้แหละนะครับผม ก็ อันนี้ก็ผมพูดตรงๆเลยเนาะว่า ทันแน่นอนนะครับผม ก็ ผมขึ้นอยู่ที่ว่ารับสัญญาณ Wi-Fi มันจะมาถึงมุกดาหารถึง พรุ่งนี้หรือเปล่ายังไม่รู้เนาะ นั่นแหละ นะครับ อันนี้คือคลิปในคอมเนาะผมไม่ไม่ได้มาเล่นกงเล่นเกมอะไรหรอกผมจะมาพูดพูดคุยนี่แหละ นะครับอันนี้เป็น ดี เอ เนาะ อ่ะ ลองฟังดูซิว่าไม่รู้จะตอนนี้หายช็อตแล้วมั้งตอนนี้เอออันนี้หูฟังอันใหม่เพิ่งสดเพิ่งเพิ่งมาของเมื่อ เมื่อถึงเมื่อช่วงบ่ายนี้ผมหลับอยู่ใช่ไหมปรากฏว่าหลับอยู่หลับปุ๋ยสบายเลยโทรมาคนส่งของมาถึงรถกิ้ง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 โคโลเลย มาถึงรถก็กิ้งโคโลโคโลเลยนะครับผมแบบถึงโล่เลยโล่เลยนะครับผมแบบถึงโล่เลยนะครับผมแบบ เออมาถึงเนี่ย อ่าโอเคลองลองฟังหูเฉยๆเนาะทุกคน อันนี้เป็นหูฟังเนาะเออทดสอบหูฟังอันใหม่ หูฟังเป็น gaming เลยนะครับผมที่เคยผมเคยใช้อยู่จำได้ปะ เป็นหูฟัง gaming อันใหม่นะครับผม อันนี้ผมบอกไว้ก่อนเลยว่า เออก็ไม่กล้าใช้เยอะกลัวจะโดนช็อต <laughs> กลัวมันจะช็อตเอาไว้สิโอ้ยตายละตายละคือผมซื้อเนี่ยราคาร้อยกว่าบาทเองเนาะ จริงๆไอ้หูฟังเนี่ยไอ้อันหนึ่งอ่ะ ผมเคยซื้ออยู่ในหูฟังสีชมพูแต่ว่า ราคาแม่งโหสามร้อยกว่าบาท กับสามร้อยมั้งครับผมจำไม่ผิดร้านแอดวานตอนนั้นอ่ะผมสั่งในเว็บบุรีนะแต่ไม่ได้สั่งในช้อปปิ้ง Shopee นะตอนนั้น ครับผมอันนี้ผมจะพูดไปด้วยแล้วก็ผมจะมา อัดคลิปไปด้วยนะทุกคนผมจะพูดไปด้วยนะครับผมจะขับรถไปด้วยนะครับ เอ่ออันนี้เลย GTA San Andreas นะทุกคน จะพยายามจะขับรถช้าๆหน่อยเดี๋ยวมันมันบ่นว่า lag แล้วกระตุกอะไรไม่รู้ โอ้ยเนาะ เออโน้ตบุ๊กผมมันมันกากไงโอเค ผมไม่อยากพูดเยอะนะผมกลัวคนในครอบครัวผมได้ยินอ่ะ นั่นแหละ อันนี้คืออันนี้คือคลิปแรกเลยนะครับระบบหูหูฟังอันใหม่ไม่ใช่สิหูฟังอันใหม่สิโอ้ย ใจเย็น โอ้ยกูลิ้นพันไปหมดแล้วเนี่ย นะครับอันนี้คือขับในเมือง ซาฟิโร่นะทุกคน ก็มาทดสอบให้ดูเลยเนาะหูฟงหูฟังกัน อ๋อเมื่อคืนนี้ผมก็ต้องไปติดตั้ง Windows ใหม่นะคน เพราะว่าติดตั้ง โอ บี เอส Studio ไม่ได้เฉยเบย อะไรครับเนี่ย ผมก็เลยต้องไปติดตั้งใหม่เลย Windows สิบ เลยนะครับผม มา เดี๋ยวเอาขับรถเล่นไปก่อนเลยแล้วกัน โอเค ก็รู้สึกได้ยินเสียงผมดังขึ้นเนาะ เออ อันนี้ก็เดี๋ยวลงแน่นอนนะครับสำหรับ จี San Andreas เนาะแต่ผมลงภายใน วันนี้แหละ อันนี้เป็น GTA San Andreas เนี่ยนี่นานๆลงทีเนี่ยผมก็ไม่ลงบ่อยๆนั่นน่ะเดี๋ยวมันมีคนมาบ่นว่าแหลกกระตุกอีกโอ้ยคือโน้ตบุ๊กผมมันการ์ดจอผมมันมันกากไงโน้ตบุ๊กผมมันมันรุ่นมันไม่ใช่แรงๆนี่ ใช่ไหมอืม เออ ก็ใจผมด้วยเนาะทุกคน ผมก็เลยแบบอยากระบายหน่อย ผมแบบเซ็งๆนิดนึงเนาะอืม ว่า อันนี้คือผมพูดให้ฟังเฉยๆเนาะว่า เป็นไงนะครับผม อันนี้ก็ขับรถเล่นชิวๆเนาะทุกคน ก็มาทดสอบหูฟังอันใหม่นี่แหละทุกคน ก็รู้สึกว่าเออก็ดีขึ้นเนาะผมก็ได้ test มาแล้ว นะครับ test มาเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับผมว่าเออถือว่าเสียงผมดังขึ้นโอ้โห ทำไมมันกระตุกอะไรพันนี้วะเนี่ย พันนี้ครับเนี่ย เกมจะเด้งดึงเด้งดึงหรือเปล่าเนี่ย แต่บอกไว้ก่อนว่าน่าจะเป็นที่ Windows ใหม่ที่ผมติดตั้งใหม่ตัวหนึ่งเนาะ มันอาจจะแบบกระตุกเนี่ยอะไรไปเปล่าไม่รู้ เออเนาะแต่ว่ามันก็ไม่อัปเดตอีกแล้ว Windows สิบอ่ะอันนี้เป็นเวอร์ชันสุดท้ายนะ ไอเวอร์ชันอะไรวะ ยี่สิบสอง H เอช ทู อ่ะ เออนั่นแหละ Windows เดี๋ยวมันจะหมดหยุดมันจะหยุดบริการเดือนตุลาคมนี้แหละ เออสองเดือนนะอีกสองเดือนก็จะหมดหยุดบริการแล้วก็คือหยุดอัปเดตเอาง่ายๆนะทุกคน อันนี้คิด original นะเนี่ยไม่ได้แบบตัวเกมแบบในต้นตัวเกมต้นฉบับเลยทุกคน เออแหละ โอเคนะครับผมก็เดี๋ยวจอดไว้ตรงนี้เลยแล้วกัน นะครับ โอเคเดี๋ยวเก๊กรอสักทีเนี่ยมาเก๊กรอ โอเคนะครับผมก็คลิปนี้ไปก่อนแล้วกัน test หูฟังเฉยๆเนาะ ไปก่อนแล้วกันนะครับ โอเค โอเคออกออกไปเลยเหอะ อ๋อโอเคไหนโอเคแล้วแหละทุกคน คลิปนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับผมก็สวัสดีก็ด้วยนะครับ